การยืดสายคลายเส้น
การยืดสายคลายเส้นหลังเล่นกีฬาแบดมินตัน มีความจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการฝืนร่างกาย ทำให้กรดแลคติกที่คั่งค้างอยู่ตามข้อ ตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยแต่ละท่าจะทำเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที และนั่งโดยใช้ปลายเท้าชิดกัน จะมีการก้มศีรษะลงไปในทิศที่ปลายเท้าจับไว้ เพื่อลดกรดแลคติกทางด้านหลัง การนั่งเหยียดปลายเท้าไปด้านหน้า โน้มลำตัวและศีรษะไปข้างหน้า การยืดลำตัวไปที่เท้าด้านซ้ายและด้านขวา เป็นการลดกรดแลคติกที่อยู่ด้านข้าง การนั่งพับหัวเข่าไว้หนึ่งข้าง แล้วยืดปลายเท้าอีกหนึ่งข้าง โน้มตัวไปด้านหน้าปลายเท้าและสลับข้าง การไขว้เข่าเข้าประชิดลำตัว แล้วเอาแขนกอดหัวเข่าสลับทำอีกข้างหนึ่ง ท่าคลายเส้นที่สำคัญอีกท่าหนึ่งคือ การนอนคว่ำหน้า แล้วยกเฉพาะลำตัว เงยหน้าขึ้นมา เพื่อจะลดกรดแลคติกไปด้านหลัง การพลิกข้อมือเข้าหาลำตัว ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่จะลดกรดแลคติกของข้อมือ เป็นการป้องกันการบาดเจ็บของข้อมือ และท่านั่งทับส้นเท้า โดยเหยียดแขนไปด้านหน้า ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คลายกรดแลคติกที่อยู่ด้านหลังเช่นกัน การยืดลำตัวไปชิดผนังแล้วดันผนังเป็นการลดกรดแลคติกที่ข้อเท้าด้านหลัง การยืนหันหลังให้ผนังและบิดลำตัวไปที่ผนังทางซ้ายและทางขวาสลับกัน เป็นการลดกรดแลคติกที่ด้านหลัง การยืนเท้าข้างเดียวและใช้มืออีกข้าง ดึงเท้าด้านหนึ่งขึ้น เป็นการลดกรดแลคติกที่หัวเข่า